สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรอกสปินนิ่งนะครับอ่าครับตัวนี้ครับรอกสปินนิ่งนะครับของ TOMANA นะครับอ่ารุ่นกอล์ฟนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับ อ่ารอกสปินนิ่งราคาหลักร้อยนะครับผมเป็นรอกสปินนิ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจนะครับน่าสนใจแล้วก็ดูจากสเปคแล้วเนี่ย น่าเอามา รีวิวให้นานาได้รับชมกันนะครับก็จุดเด่นเนี่ยผมเห็นชัดๆเลยนะจุดเด่นเนี่ยสามเรื่องนะ นะครับก็คืออันดับแรกเนี่ย แขนครับแขนเนี่ยเขาให้เป็นคาร์บอนแท้มาเลยนะครับแขนคาร์บอนแท้เหมือนรอกพวกอ่า อ่าราคาแพงๆนะครับแล้วก็อ่าตัวนี้นะครับแขนกว้านนะครับแขนกว้านเนี่ยเขา ให้เป็นแขนกว้านชิ้นเดียวไร้รอยต่อมานะครับซึ่งซึ่งแขนกว้านแบบนี้เนี่ยมันมีในรอกราคา อ่าราคาค่อนข้างที่จะเป็นราคาสูงนะครับอ่านะครับระดับกลางขึ้นไปอะไรเงี้ยอย่างพวกอ่าชิมาโน่อะไรเงี้ยครับระดับกลางขึ้นไปเนี่ยตัวสี่ห้าพันก็เป็นแขนแบบนี้นะครับอ่านะครับอีกจุดหนึ่งก็คือคลิกเสียง คลิกเสียงเนี่ยเดี๋ยว ผมจะให้ดูในคลิปที่ผ่ารอกนะครับว่ามันมีความดังขนาดไหนแล้วก็คลิกเสียงเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็มันมีจุดเด่นอื่นๆอีกภายในรอกตัวนี้นะครับในราคาเบอร์ หนึ่งพัน เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวให้นะนะได้รับชมกันนะครับคุ้มไหมนะครับที่จะ ซื้อมาไว้ใช้สักตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามา ดูนะครับรายละเอียดของเจ้ารอกนะครับ TOMANA นะครับกอล์ฟนะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภายในนะครับภายนอกนะครับ เอ่อตัวนี้นะครับกล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องสีเทาด้านๆนะครับตัวนี้จะมีเบอร์ หนึ่งพัน สามพัน สี่พัน นะครับตามสเปคนะครับรอบ ห้าจุดสอง นะครับสายเนี่ยก็จะมีบอกไว้ข้างกล่องเลยสำหรับเบอร์ หนึ่งพัน เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ศูนย์จุดสองสี่ ได้หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ศูนย์จุดสองแปด หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ศูนย์จุดสามสาม ได้หนึ่งร้อยสิบ เมตรกล่องเขาเขามีไดอะแกรมที่ฝากล่องมาด้วย แล้วก็ให้ไดอะแกรมเป็นแผ่นแบบนี้มาด้วยนะครับ มีแค่นี้ครับสำหรับกล่องนะครับอ่ะมาดูตัวรอกกันนะครับนี่เบอร์ หนึ่งพัน นะครับเบอร์ หนึ่งพัน ในมือผมเนี่ย ก็น่าจะเป็นเท่ากับเบอร์ สองพัน ทั่วไปนะครับอ่ะเบอร์ สองพัน ทั่วไป สองพัน ชิมาโน่นะครับ สองพัน ชิมาโน่ได้ว่าใกล้เคียงกันนะครับอ่ะนะครับขนาดไม่หนีกันเท่าไหร่โอ้แต่ <laughs> คลิกเสียงนี่ดังดีเลยนะครับเดี๋ยวจะให้นานาดูนะครับอ่ากำลังเบรกเนี่ยไม่ชัวร์นะครับว่ากี่กิโลเพราะว่าสเปคเขาไม่ได้บอกมาเลยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกสีก็จะเป็นสีเทานะครับสีเทานี่ครับ spool สีดำตัดเงินนะครับมานะครับ เทาครับ ก็ออกแบบดีไซน์ได้ทันสมัยดีนะครับ ความลื่นในการหมุนนะครับ ความลื่นก็ อืม มันก็ไม่ได้ลื่นเนียนสักทีเดียวนะครับ ในด้วยในราคาแค่นี้ด้วยนะครับ อ่า นะครับ มันก็มีจุดที่มันไม่เรียบเนียนอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่ารับได้ไหม รับได้นะครับ รับได้ เดี๋ยวไปดูคลิกเสียงนะครับ จะบอกว่าคลิกเสียงนี่ลั่นมากนะครับ อ่ะนะครับ นี่คือคลิกเสียงนะครับของเจ้ารอกตัวนี้นะครับ โหดังสนั่นเลยครับ คือรอกราคาเนี้ยแล้วให้แขนคาร์บอนมาแล้วก็เป็นแขนที่แบบชิ้นเดียวที่มันไม่มีจุดขยับนะครับ ทำให้รอกเนี่ยมันมีความแน่นกระชับขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักแขนคาร์บอนดูก่อนนะครับ ทั้งแขนเนี่ยยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ ก็มันก็ยังมีส่วนที่มันเป็นโลหะอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโลหะนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ knob นะครับ เป็นหมุดย้ำตายมานะครับ เปลี่ยน knob ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็น knob พลาสติกก็ยังดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นยางเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเหนียวมือนะครับ น้ำหนักตัวรอกนะครับ ทั้งหมดน้ำหนักตัวรอก น้ำหนักแค่สองร้อยเจ็ดกรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ผมรับได้เลยนะครับ อ่า เปิดฝามาก่อนให้ดูฝาก่อนนะครับ นี่ครับ ฝาเขาให้ซีลนะครับ ซีลยางกันน้ำเข้าห้องเบรกมาด้วยนะครับ เออ ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ spool นะครับ spool ก็ทำออกมานะครับ ก็งานก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เป็นอลูมิเนียมไดนะครับ ได ไดเงินตัดดำนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะบอกสเปคสายนะครับ แล้วก็บอกชื่อโลโก้ของแบรนด์นะครับ แล้วก็รอบนะครับ แล้วก็รุ่นนะครับ นี่ครับ อ่า spool ก็ทำออกมาได้ค่อนข้าง งานเรียบร้อยดีนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีถ้วยนะครับ คลิกเสียงอยู่ด้านในนะครับ กำลังเบรกนี่ ไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่เดี๋ยว ดูผ้าเบรกก่อนนะครับ กำลังเบรกนะครับ ให้ผ้าเบรกสักหลาดชุบน้ำมันนะครับ มาทั้งหมดสามแผ่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ประมาณเหรียญสองบาทนะครับ โดยประมาณนะครับ เอ่อ ถ้าให้เรากำลังเบรกเนี่ย ห้ากิโลกรัมมีแน่นอนนะครับ ห้ากิโลกรัมนะครับ อ่ะ ใต้ spool มี นี่ครับ มีลูกปืนมาให้ด้วยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็คลิกเสียงที่ลั่นๆเมื่อกี้นะครับ เป็นคลิกเสียงแบบขอควายนะครับ นี่นะครับ ก็ที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ อ่า ลูกปืนนะครับ ลูกปืนใต้ spool นะครับ วงในสี่มิลนะครับ วงนอกเจ็ดมิล ความหนานะครับ สองจุดห้า มิลนะครับ ก็เป็นลูกปืนสเปค อ่า พวก แกน knob นะครับ ทั่วไปนะครับ นี่ครับ คลิกเสียงนะครับ ให้นานาดูนะครับ เขาควายนะครับ เป็นลวดก็ค่อนข้างหนาเลยนะครับ ผมว่าน่าจะหักยากนะครับ นี่โรเตอร์กับ body เนี่ยน่าจะเป็นพวกไฟเบอร์หรือกาไฟเนี่ยนะครับเอาพลาสติกผสมทั่วไปนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูโรเตอร์กันก่อนนะครับ โรเตอร์ โอ้โห ถอดโรเตอร์นี่รอกเขา fitting มาค่อนข้างดีนะ โรเตอร์ถอดค่อนข้างแน่นนะครับ โรเตอร์ โอ้โห มีการลดน้ำหนักแบบ คือเจาะรูแทบจะแบบว่า แทบจะเท่าที่เขาจะเจาะได้ครับ อ่า นะครับ เพื่อให้ลดน้ำหนักได้มากที่สุดนะครับ แขนกว้านนะครับ กับ ลูกปืน line roller นะครับ แต่การเปิดปิดแขนเนี่ย ทำได้ค่อนข้างที่จะ อ่า แน่นหนาดีนะครับ แข็งแรงดีนะครับ มีหมุดล็อกให้ด้วย กันหน้ารอกตีกลับนะครับ เวลาเรา ตีเหยื่อไปนะครับ เหมือนรอกแพงๆเลย ให้นะนะดูชุด line roller นะครับ นี่นะครับ โอ้ ให้ลูกปืนมาพร้อมเลยนะครับผม นี่ครับ line roller นะครับ ก็ไม่ต้องไป up นะครับผม นี่ คือลูกปืนเนี่ยเขาเคลมมาว่าสเปค ของทางบริษัทนะครับ เขาบอกว่าลูกปืนห้าบวกหนึ่งเนี่ยสามารถ เล่นน้ำเค็มได้นะครับ ลูกปืนของเขานะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมวางลูกปืนให้ก่อนนะครับ ลูกปืนใน line roller นะครับ วงในตีว่าห้ามิลนะครับ วงนอกแปดมิลนะครับ ความหนา สองจุดห้า มิล ดูสปริงเปิดปิดหน้ารอกกันหน่อยนะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ เราไปถอดตัว body กันนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นฝาพลาสติก ปิด ชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ เนี่ยนะครับ ข้างในนะครับ แล้วก็ ลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับ เนี่ยครับภายในเราจะเห็นพวกลูกปืนประคอง pinion นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปรื้อ body กันต่อนะครับ กาดท้ายเป็นโครเมียมนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิด ดูภายในเจ้ารอกตัวนี้พร้อมๆกันนะครับ อ่า เปิดออกมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ ภายในรอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูฝารอกฝั่งนี้ก่อนนะครับผมก็ มีลูกปืนประคองนะครับ ฝารอกอยู่หนึ่งตลับนะครับ ให้ลูกปืนมาด้วยนะครับ นี่ครับลูกปืนนะครับ ก็ถือว่า ลูกปืนกับฝารอกเนี่ยให้นานาดูนะครับ มันตลับมันลูกปืนค่อนข้างใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่เลยแหละนะครับสำหรับ ฝารอกเบอร์หนึ่งพันนะครับ อ่า วงในแปดมิลเนี่ยครับ วงนอกสิบสี่มิลนะครับ ความหนานะครับสี่มิลนะครับ อ่า นะครับ แล้วฝารอกก็มีความหนานะครับ ความหนาแข็งแรงอยู่นะครับ ความแข็งแรงเนี่ย ผมว่าน่าจะโอเคเลย มาดูเฟืองนะครับ เฟือง อ่า เฟืองของรอกรุ่นนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เฟืองนะครับ ให้นานาดูชัดๆก็งานเฟืองเนี่ยเรียบร้อยดีนะครับ แต่ตัวที่รับกับรับกับเกลียวแขนหมุนนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นโลหะอัลลอยนะครับ อัลลอยชุบแข็งนะครับนะครับ อัลลอยชุบแข็งเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจว่ารอกตัวนี้เขาพยายามรีดน้ำหนักให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนที่อยู่กับติดกับฝารอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่เป็นขารอกนะครับ วงในจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่สิบเอ็ดมิล ความหนาอยู่ที่สามมิลนะครับ แล้วก็ชุดการตีกลับนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมีสปริงนะครับรั้งไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เอานิ้วกดไว้นะครับ แล้วก็เปิดฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ เอานิ้วเอาเหล็กปลายแหลมเขี่ยนะครับ แล้วมันก็จะหลุดออกมานะครับ เดี๋ยวผมดึงออกมาทีเดียวเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้นานาดู อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนกันตีกลับนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ถือว่าดูแล้วก็ความแข็งแรงก็น่าจะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ชุดเฟืองพีเนียนนะครับ มีลูกปืนอยู่ มีบูทประคองอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเฟืองพีเนียนนะครับ งานทองเหลืองกัดกลึงมาค่อนข้างที่จะดูเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนก็จะอยู่ในเบ้าพลาสติกนะครับ ตลับใหญ่นะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับ วงในอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ สิบสี่มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ ห้ามิลนะครับ อันนี้จะเป็น body ของรอกรุ่นนี้นะครับผม นี่นะครับ มีความแข็งแรงอยู่นะครับ ตัวนี้เฟืองเรียงสายนะครับ เป็นโลหะมาให้นะครับ แต่ว่าไม่มีลูกปืนอยู่นะครับ ใช้ จระบีนะครับ ในการหล่อลื่นนะครับ ในการหล่อลื่น อ่ะ แล้วตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ตัวแกนนะครับ แกนชักขึ้นชักลงของรอกรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นวัสดุนะครับ อัลลอยชุบแข็งนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ผมก็ดูแล้วความแข็งแรงผมว่าโอเคนะ รอกเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ หนาสี่มิลนะครับ อ่า หนาสี่มิลก็ถือว่าน่าจะแข็งแรงนะครับ น่าจะแข็งแรงเลยแหละ โอเคนะครับ ผมสำหรับการผ่ารอก TOMANA GOLF นะครับ สองศูนย์สองสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รอกสปินนิ่งในราคาหลักร้อยนะครับ เบอร์ หนึ่งพัน เนี่ย เจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็เบอร์ สามพัน เป็น แปดร้อย บาท เบอร์ สี่พัน ก็ประมาณนี้ครับ แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ก็สรุปว่าไอ้รอกรุ่นนี้เนี่ย มันราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แต่สเปคนะตอนนี้ผมมองว่าตัวนี้น่าใช้นะครับ ใน รอกราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสี่ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถนำไปใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ ถ้าตามสเปคโรงงานเนี่ยเขาบอกว่าเล่นน้ำเค็มได้เนี่ย ผมมองว่าคือยังไงนานาเอาไปเล่นน้ำเค็มนะครับ หลังจากใช้งานแล้วเนี่ยต้องรีบล้างนะครับ รีบล้างน้ำจืดทันทีนะครับ เพราะว่ามันไม่มีรอก คือนั่นมันไม่มีรอกยี่ห้อไหนราคาที่แพงๆนะครับ ในโลกนี้นะครับ กันน้ำเค็มนะครับ อ่านะครับ กันกันน้ำเค็มกับทนน้ำเค็มเนี่ยมันความหมายมันคนละแบบกันนะครับ คือการน้ำเค็มเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ ในรอกตกปลาในโลกนี้นะครับ แต่ว่าทนน้ำเค็มเนี่ยอันเนี้ยมีนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับต้นทุนการผลิตและวัสดุที่บริษัทหรือโรงงานนั้นนำมาใส่ในรอกตัวนั้นว่าจะทนน้ำเค็มได้เยอะขนาดไหนนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ผมก็ตอนนี้ก็แล้วแต่ต้นทุนการผลิตนะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แหล่งซื้อรอกตัวนี้ไว้ให้ทั้งอ่าช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ Shopee Lazada นะครับ ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ